ทั้งเพจโทรศัพท์ได้บ่นนก็สิออกไปไล่ให้เบิ่งเนาะถ้าฝนบ่ตกบักกะบกบ่โลน นะครับสิออกไปไล่สดหน้าเวทีให้พี่น้องได้แตกสวดๆกันนะครับ วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับกลุ่มปิดบ่น่ามีนี่เพราะว่าซอไม่มาครับซอจะมาอีกทีคือเดือนหน้า บักเตี้ยเด้
นอนทันตื่นนอนทันตื่น
มันมันตายเลยตีมันซ่อมตายติ ป้า ยืมรถมอไซค์ติอยู่บ้านบากคุณ
สวัสดีครับผมทีมงานดาวรุ่งพุ่งลงเหวผม แต่ว่าขาดอีกผู้หนึ่งครับ นอนพันตื่นขั้นสิปลุกอะโอ้เขาเมียเนาะให้เขาหลับให้เขานอน
ผู้ อีกอีกผู้หนึงก็อยากเป็นดาวรุ่งอยู่แต่ว่าบ่อยากพุ่งลงเหวว่าแต่ว่า
แมน แต่ว่าอยากพุ่งลงเหว
ผมก็ตื่นพี่น้อง
แมนครับ
เมื่อเมื่อคืนนี่มันก็นอนเบิดคืนแล้วบ่แม่นติ
โอ้นอนก็สิเป็นหยังผู้กวนก็กวนนะนอนบ่หลับ
สวัสดีแม่ถ้ำจ่าผู้ใดโกรธ
ไปคน
เย้
เอาบ่
มึงกวน
มึงโกนตีเงา
เอา
เมื่อคืนน่ะว่าสิปลุกอยู่
เออ มื้อหน้ามื้อหน้าบีบบักนาวใส่
คือสิฟดบ่ๆดีเนาะ
นอนใส่เมื่อคืน
นอน
เอา
บักบิ๊ก
ครับ
มึงนอนใส่
โอ้ข้างทางสิครับทางวัด
กับกับผู้สาวอ่ะ
บอครับนอนผู้เดียวผู้สาวใส่
อิหยัง อิหยังก่อน
ในวัดในว่า
คำคันพรรษาเพิ่นนะอิหยังก่อนเมื่อคืนได้คือ
เมียงก็
ฮะ
ได้อิหยังก่อนที่บ้านเว้าให้ข้อยฟังมื้อเช้านะ
เมื่อเมื่อเช้า
สวัสดีแม่เสนศรีนวลครับ
เมื่อคืนนี้ครับผม
แม่ศรีนวลเลิงพงพันธ์ครับ
ย่างย่างไปเซเว่นย่างไปเซเว่นกลับมา
สวัสดีแม่ตวงครับ
ก็เลยมา
แม่ศรีนวลบอกให้ปลอดปลอดฝนแม่มันห้ามบ่ได้ครับแม่ฝนมันตกบักกะบกโลนก็ห้ามบ่ได้ครับ
มานั่งกินข้าว มาล่ำอยู่ในดงชะโนดครับมื้อนี้พี่น้อง มาล่ำอยู่ในดงชะโนดครับผม
เดี๋ยวก็เปลี่ยนเออเติดถ้าเบิ่งโลด
มาล่ำยำเด้
สวัสดีแม่เงินวนาครับบ่เห็นหญ้าเพิ่นว่า <laughs> เอาอีหลีถ้าปูสาดนั่งเบิ่งหมอลำเลยสิบ่เห็นคนเลยเด้นอกจากยืนเต้ยเออ
บ่เห็นคน จมลงไปในหญ้าเบิด
นอกจากยืนเต้ยอย่างเดียว บุรีรัมย์ก็ตก สวัสดีคุณยายนางครับเมื่อเอิ้นเอาบักหอยไปโอ้ยโบกินบ่ได้ผิดครูบาอาจารย์ ใส่ง้อน้อยไปฝากข่อยได้เด้อคุณยายนางครับเมื่อเอิ้นข่อยไปสกลนครแล้ว อำเภอเต่างอย ตกบ่พี่น้อง โคราชก็ตกนครปฐมก็ตกกาญจนบุรีบอตกไรอนุกูล
เออเอาทางนี้ไปเอาทางนี้ไปเลย
แม่มีมีไลฟ์สดไหมเมื่อนี้ทาทาอันบ่ฝนบ่ตกเดี๋ยวบอนุ่นออกไปไลฟ์สดให้เบิ้งเนาะนะครับของหัวหน้าบอยศิริชัยแฟนเพจแม่นบ่โอบ่แม่นหัวของอ่าของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเพิ่นสิไปไล่ยุบนะครับหลังจากก็ไล่เพจคณะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวบอนุ่นไล่ไล่เพจใดบอนุ่นสิบอกเนาะ บอนุ่นบ่แม่กับเขา เนาะหมอลำแล้ว เฮ็ดกับเขาวคือเก่าแม่เฮ็ดกับเขาวแล้วแล้วไล่สดก็คือไปไต่สดต่อเลยครับนะครับไล่สดจบขึ้นฉากต่อ เตยล้านลงมาจากขึ้นฉากหนึ่งเข่าเก็บของกิจวัตรประจำวันในฤดูกาลนี้นัดเนามาพอดีบ่ได้เติมน้ำมัน ถ้านั้นเนาบอยู่ข่อยสิเป็นคนเติมน้ำมัน ขอนแก่นแดดออกแล้ว กรุงเทพตกตอนเย็นพิษณุโลกก็ตกสวัสดีแม่ฐานิตาครับสวัสดีแม่ป้ารำดวน สนามหน้างูกัดบ่มีงูมีงูแม่อย่าเว้าเลี้ยงงูเกี่ยวเงี้ยวขอ มันเห็นหมอลำมามันแตกสวดๆแล้วเดี๋ยวนี้ หมอลำหลายกว่างู งูมีตัวเดียว กินข้าวไป
บ่อยู่อ้ายทันได้กินอยู่
เบี้ยกินข้าวไป
มาบ้านได้กินครับ
ป้าดสุญางนี่คือ ไปกินข้าวติ
ลักษณะเดียวกันแหละ
ลักษณะเดียวกันสวัสดีแม่เพชรลาครับ
บ่เป็นหยังนี่นั่นเด้
อุทัยตกแรงมากครับสวัสดีแม่ยันวงดีครับ
สวัสดี ปวดคน
อำเภออุทัยธานีจังหวัดอยุธยามีซอแอนอรดีมาพร้อม
ลากเสียกแล้ววันนี้
ลากเสียกยัง
นั่นดิเสียกหยัง
โอ้ที่
โอ้
ความยาวของเวทีปีนี้เวทีลึกประมาณสี่สิบ สี่สิบเมตรกว้างห้าสิบเมตรแต่อลังการมันเอาเวทีความยาวซ้ำเก่านะครับแต่ความลึกเพิ่มไปห้องนึง พี่น้องก็สิเห็นเป็นเป็นสามมิติ